สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยแปลกนะครับ กล้วยออกอยู่กลางลำต้นพี่น้อง ครับ ไป ไปรับส้มน้ำกันครับ เนี่ยครับพี่น้องไหม เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งครับเบิ่งไกลๆเลย มัน แทงออกกลาง ลำต้น นี่ครับ ออกมาเกี่ยวขึ้นมาคล้ายๆรูปพญานาคเนาะ นี่ครับมากับเซียนโกครับ เพิ่นว่าเพิ่น เห็นมันออกอยู่กลางลำต้นก็เลย สิพาพี่น้องปองปายมาเบิ่งครับ ว่าเป็นจังไดไปรับชมนำกันครับ เนี่ยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะ นี่ครับ ออกมาเป็นปี แบบนี้เลยครับนี่แท่งออกจาก กลางลำต้นครับนี่ นะครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ครับของจริงครับ ออกมาม้วนขึ้นมา โค้งลงมานี่ครับ แปลกครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิแพนขึ้นไปให้เบิ่ง นี่คือ ยอดของต้นกล้วยต้นที่มันออกนะครับ นี่แหละพี่น้อง ลงมานี่ ลงมานี่ออกมานี่ นี่ครับ บ่ได้เสียบเอาได้ครับพี่น้อง เพิ่นออกมาเองครับ ช่วง มื้อนี้ก็วันที่
สองแล้ว
สิบสองนะครับเนาะใกล้มือ
เอาหวยแล้ว
สิได้มีรุ่นครับเอา ตาดีได้ตาลายเบิ่งเอาได้ครับเด้อ ตัวใดก็ได้ เนี่ยครับ ออกมายังงามเลยครับนี่เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งโค้งมาเบิ่งทางพี่น้ำ ออกมาพี่แล้วครับ นี่ครับ ออกมาลักษณะนี้เลยนี่ครับ โค้งงองามขนาดครับ กล้วยแปลก บ่เคยเห็นผมก็ได้ เพิ่งได้มาเห็นนี่แหละครับ เนี่ย อันนี้ลงมานี่เป็นโคนต้นของมันครับนี่ นี่ครับ นี่โคนต้น มีอยู่ ลูกเพิ่นก็ออกหลายต้นอยู่เลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าต้นครับ แต่ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ครับต้นแม่ เดี๋ยวผมจะเอาเขาเบิ่งใกล้ๆครับ เพื่อมี ความหมาน นะครับ สุดยอดเลยครับนี่ เอาลุ้นกันไปนะครับนะว่าจะได้ตัวใด นี่ครับ สวยงามมาเลยครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งทางนี้นะ นี่ นี่ครับ ออกมาลักษณะนี้เลยครับนี่ เป็นแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับเพิ่นแท่งออกมากลางลำต้นนี่ครับ แท่งออกมานี่ขึ้นมานี่เลยนี่ เนี่ยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมนำเลยครับเด้อ ทางช่องปีเตอร์หรีด channal ครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ